สวัสดีค่ะพี่น้อง อ่ามื้อนี้ยายแหวว Channel กะพาพี่น้องมาเยี่ยมชมฟาร์มตั๊กแตน อ่าพิกัดก็อำเภอหนองพอกจ้าอำเภอหนองพอกหมู่บ้านห้วยนาคำตำบลหนองขุนใหญ่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะอ่าจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องมื้อนี้มีโอกาสพาพี่น้องมาเยี่ยมชมฟาร์มตั๊กแตน อ่ายายแหววก็สิไปสัมภาษณ์เจ้าของฟาร์มเพิ่นค่ะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ พี่น้องยายแหววสิพาพี่น้องมาเบิ่งฟาร์มเพิ่นสิก่อนอ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งตั๊กแตนเพิ่นสิก่อนเบิ่งผลงานเพิ่นสิก่อนเพิ่นลงทุนบ่หลายการเลี้ยงตั๊กแตนนี่บ่ได้ลงทุนหลายเด้อค่ะ พี่น้องลงทุนแค่หลักพันบ่กี่บ่กี่พันเอง บาทลักลักรายรับบาทนี่รายรับที่ได้รับบาทพี่น้องเป็นหมื่นค่ะ พี่น้องเป็นหมื่นแค่เดือนเดียวพอเดือนบ่เฮาได้ขายอ่าเดือนเดียวเฮาก็ได้อ่ารายได้ขึ้นมาแล้วพี่น้องบาทนี้รับชมแล้วยายแหววสิพาสิไปสอบถามเจ้าของฟาร์มได้บาทจังมาเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะไปไปสอบถามข้อมูลเจ้าของฟาร์มเบิ่งก่อนเพิ่นเฮ็ดจังใดก่อนสิได้มาเป็นแบบนี้ก่อนสิได้ขายให้พี่ให้น้องซุมื้อหมู่หานี่ใกล้สิหมดทุกหลังคาเรือนแล้วพี่น้องรายได้มันเกิดขึ้นไผก็อยากได้ค่ะพี่น้อง อ่าไปในไปรับชมข้อมูลจากเจ้าของฟาร์มเนาะค่ะเนาะ
ข้อยพร้อม
ค่ะพี่น้อง อันนี้คือหน้าตาเจ้าของฟาร์มเด้อค่ะแม่เพียงหมู่ห้าหมู่ห้าตำบลหนองขุนใหญ่อำเภอหนองพอกค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่เพียง
สวัสดีจ้า
จ้าอ่ายายแหววถามในเด้อแม่เพียงว่าก่อนเจ้าสิเลี้ยงตั๊กแตนนี่เจ้าคิดจังใดจังอยากเลี้ยง
ก็คิดอยากมีอาชีพเสริม
เอ อดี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 แล้วที่นี่การเลี้ยงตั๊กแตนนี่มันได้ลงทุนหลายบ่แม่เพียง
ลงทุนบ่กี่พันจ้ะ
อ๋อ
แล้วก็บ่ยุ่งบ่ยากกินแต่หญ้าอย่างเดียว
อ๋ออ๋อ กินแต่หญ้าอย่างเดียวหัวอาหารบ่ได้กินบ่
บ่จ้ะ
อ๋อหัวอาหารบ่ได้กิน แล้วที่นี่อันอันเจ้าลงทุนนั่นฟาร์มนี่ละเฉพาะฟาร์มตัวนี้เนาะนี่
ลงทุนซื้อไข่สองพัน
ซื้อ สองพันเขาขายจังใดไข่
จ้า ขีดละพันจ้า
ขีดละพันเจ้าแค่ลงทุนสองพัน
แม่น
กำไรที่ได้
เป็นหมื่น
พี่น้องฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
แค่เวลาเดือนกว่าๆจ้ะ
อ่ะเป็นหมื่นนี่เจ้าได้จักหมื่น
สี่หมื่นห้าหมื่น
นั่นพี่น้องฟังเบิงฟังเบิงมันเป็นแต่จากรุ่นอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่ายายเหวียวนี่ยังสิมาขอซื้อไข่น้ำเพิ่นอยู่
บางคนลงทุนหลายเขาเจ้าก็ได้เป็นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเกือบแสน
อ่ามัน มันอยู่กับทุนที่เฮาลงเนาะ
แม่นจ้า
อ่าถ้าเฮาลงอ่าหลักพันสองพันบ่เจ้าลงสองพันเจ้าได้สามหมื่นสี่หมื่น
แม่นจ้า
พี่น้องแค่เดือนเดียวเป็นจังไดค่ะพี่น้องยนนี่อ่าอ่าการเลี้ยงตั๊กแตนนี่กำลังเป็นที่นิยมกันมากที่สุดเลยในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดก็ว่าได้หรือว่าพุ่นทางนครพนมกะโทรมาเอาไข่น้ำเพิ่นหมู่บ้านแม่นบ่อ่า พี่น้องหมู่บ้านเดียวกันนี่แทบสิไข่บ่ให้บ่ทันวันเถาะ
จ้า
บางคนนี่ก็รอคิวแม่นบ่แม่เพียง
รอคิวจ้า
น่ะเห็นบ่พี่น้อง แค่ลงลงทุนแค่สองพันผลได้รับ อ่า คือหลักหมื่นพี่น้องอ่า
ผู้ใดลงทุนหลายขีด ซื้อไข่หลายขีดก็ได้เงินหลาย
ก็ได้ อ๋อ อันนี้แม่เพียงเราแค่เริ่มต้นเนาะ
แม่นจ้า
ไปห้านบาทไปเบิ่งหม่องเพิ่นต่อเติมมันมีหม่องใดเนี่ย อ่า อันนี้ลูกน้อยเพิ่นก็สิขยายเพราะว่าเพิ่นมีลูกค้าหลาย ถ้ามีคอกเดียวมันก็บ่ทันลูกค้าพี่น้องเพิ่นก็เลยขยาย อ่าชุดใหม่เอาเอาออกให้เพิ่นเบิ่งกันน่ะอันนี้คือกำลังเป็นท่อแมงวันนี่ล่ะพี่น้องเพิ่น เบิ่งเด้อมียายแหววสิสิโพะให้เบิ่งเด้อ พ่นพ่นพ่นเบิ่งแน่พี่น้องพ่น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 บายแห้งบ่ได้ซ้ำกันกับแมงวันล่ะเย็นนี่
เจ็ดถึงสิบมื้อฟักไก่
อ่าเจ็ดเจ็ดถึงสิบมือฟักไข่ติ
แม่น
อ๋อปิดไว้ซะบาทนี่
เจ็ดถึงสิบมื้อแตกเริ่มแตก
นั่นท้ายท้ายตอนแต่จะไข่เพิ่นเบิ่งแน่น
นี่แตกจากไข่ได้บาทนี่ รุ่นนี้แตกออกจากไข่ ใส่ละไม่เพียง
นี่นี่นี่ท้ายอยู่ถาดนี่
ใส่
นี่ที่แตกขาวๆนี่
อ๋ออันนี้
นี่นี่อ๋อ
อันนี้ขาวๆนี่แตกออกจากไข่พี่น้องเนี่ยเพิ่นว่า อันถาดนี่มันประมาณจะขีดนี่
ขีดหนึ่ง
นี่แหละขีดหนึงนี่แหละพี่น้องเงินพันหนึ่ง นี่นี่เงินพันหนึ่งเนี่ยซ้ำนี่ค่ะพี่น้องผลผลได้รับคาดว่าได้กำไรเท่าใดเป็นหลักหมื่นนะคะอ่าลงทุนแค่หลักพันได้กำไรเป็นหลักหมื่นโอเคบ่พี่น้องเป็นตาสนใจบ่ เดี๋ยวนี้ผู้ใดบ่เลี้ยงตั๊กแตนอยู่ในหมู่บ้านยายแหววเขาว่าเชยผัดร้านเบิ่งเบิ่งผลงาน อ่า เพิ่นสิ
เก็บไข่
ขุดไข่เก็บไข่นี่เป็นหูจงปองจงแปงนี่คือเพิ่นไปไข่ใส่ทรายเด้อพี่น้องอันนี้อันนี้เป็นขี้ดินทราย อ่าขี้ดินทรายนี่ นี่เป็นขี้ดินทรายค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องสนใจเด้อค่ะเด้อผลงานการ เลี้ยงตั๊กแตนตั๊กแตนปาตังก้าบ่
โมจีน
โมจีน แม่นบ่
แม่น
โมจีน
โมจีนปาตังกา
โมจีนปาตังก้าพี่น้องบุ้ยซื้อไหมซื้อฝรั่งอย่างดี อ่า พี่น้องพี่น้องสนใจก็อย่าลืม อ่าสอบถามได้เบอร์โทรไหมเพียง
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามหนึ่งสี่หนึ่ง
สามหนึ่งสี่หนึ่ง
หกห้าหก
หกห้าหกอ่ายายแหววบอกกันเด้อพี่น้องจดไว้เด้อจดไว้ อ่าอีกเบอร์หนึ่งห้าติดต่อ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งสี่สองแปด
หนึ่งสี่สองแปดค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องสนใจคิดว่าอยากรวย อยากเฮ็ดคือเพิ่นกับฟ้าวอย่าสิไปล่อคำว่าล่อนั่นเขาเจ้าสิรวยก่อนเฮาต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำพี่น้อง อ่า เขาเจ้าสิรวยก่อนนี่ยายแหววยังสิมาเอาน้ำเพิ่นอยู่นี่ เพราะว่ายายแหววมีอ่าสวนหญ้า มันกินหญ้าพี่น้องกินหญ้าอ่าหวานหญ้าหวานนี่ก็สิเป็นหญ้ามีโปรตีนอีกชนิดหนึ่งยายแหววก็มีอยู่ เพราะว่ายายแหววเลี้ยงวัวมีหญ้าหวาน ใบกล้วยก็กินหญ้าทุกชนิดกินหมดแต่ว่า
มันกำลังไข่ซี่ดากไข่เขาเจ้าเบิ่งแหน่นั่น
หญ้าหวานนี่เป็นหญ้าที่มีโปรตีนสำหรับ
โอ้ยมุมมุม
ตั๊กแตนค่ะพี่น้อง อ่าตั๊กแตนนี่สิมักมักหญ้าหวานหญ้าอิหยังเพิ่นก็กินหมดแหละแต่ว่า หญ้าที่มีโปรตีนมากที่สุดก็คือหญ้าหวานค่ะพี่น้อง อ่า เอาโอเคเนาะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปมาโปรโมท อ่าฟาร์มตั๊กแตนให้พี่น้องรับทราบหากพี่น้องสนใจ ค่ะ คลิปนี้ยายเบลก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ